ฝันเห็นตัวเองแต่งกายสวยงาม ร่ายรำ ฝันเห็นตัวเองร่ายรำสวยงาม ใส่ชุดไทย ใส่ชุดกินรี ใส่ชุดสวยงามเนี่ย เป็นฝันที่ดีมาก ท่านจะมีข่าวดีในทุกๆเรื่อง จะมีชัยชนะและประสบความสำเร็จ จะมีสถานการณ์ดีๆเกิดขึ้นภายในบ้าน จะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือย้ายที่ทำงาน เป็นการย้ายงานที่รวยขึ้น จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คนที่รับราชการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ท่านดวงดี จะมีคนเมตตาอนุเคราะห์ ถ้ามีการประกวดแข่งขัน ก็จะประสบชัยชนะ ท่านจะได้พบรักที่ถูกใจ หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้า จะได้รับความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง บุญกุศลจะทำให้ท่านมีชื่อเสียงในสายงานอย่างมาก อาจจะมีการย้ายที่ทำงาน แต่เมื่อท่านย้ายไปทำงานที่ใหม่ท่านจะรวยมาก เมื่อท่านย้ายไปทำงานที่ใหม่จะรวยมากๆ ชีวิตจะมีความสุข เลขนำโชค ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง สอง กับ สอง สอง ค่ะ ฝันว่าร่ายรำเป็นฝันดีค่ะ